สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำ หลักสูตรการเตรียมสอบบรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ปี 2564 นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยผ่านการสอบในปี 63 มาแล้ว ในขณะที่บางคนเพิ่งจะลงสนามสอบเป็นครั้งแรก ดังนั้นเราจึงต้องมาทำความรู้จักหลักสูตรการสอบนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่จะทำให้คนสอบได้หรือสอบตกกันนะครับ หลักเกณฑ์นี้เพิ่งใช้มาครั้งแรกในปี 2563 และปี 2564 จะเป็นการใช้เป็นครั้งที่ 2 แต่เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด ก็เลยมีการเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ภาคคือ ภาคก ภาคข และก็ภาคค ต้องสอบผ่านข้อเขียนภาคก ภาคขก่อนถึงจะไปสอบสัมภาษณ์และก็สอบสอนภาคคได้ ในหลักเกณฑ์ปี 2563 นั้นพบว่า มีคนสอบตกเยอะที่สุด เท่าที่เคยปรากฏมา ในการสอบครูผู้ช่วย ซึ่งมีการสอบมาแล้วเกือบ 10 กว่าปีนะครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกสุดที่มีคนสอบตกเยอะที่สุด นะสาเหตุที่สอบตกเยอะเพราะว่า ข้อสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ยากมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคก ในวิชาการคิดและก็ภาษาอังกฤษ คนที่จบเอกภาษาอังกฤษ หรือจบเอกคณิตศาสตร์มา หลังจากผ่านการสอบในปี 63 มาต่างพูดตรงกันนะครับว่าข้อสอบภาคกยากกว่าข้อสอบวิชาเอกอีก นะครับ ดังนั้นจึงส่งผลให้คนตกเยอะมาก อย่างไรก็ตามจากปรากฏการณ์ในการสอบปี 63 ซึ่งมีคนสอบตกเยอะทำให้ไม่มีคนไปบรรจุ นะครับทำให้ทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนและก็เขตพื้นที่ ต่างๆ เกิดความเสียหายเนื่องจากไม่มีครูบรรจุ จึงเชื่อมั่นว่าในปี 64 ข้อสอบน่าจะ ง่ายนะครับง่ายมากขึ้นหรือความยากอาจจะลดลงกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับในปี 63 และก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราเตรียมตัวไปถูกจุดเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะสอบผ่านได้สูง นะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็น ที่น่าสนใจในการสอบภาคกภาคข ภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป คะแนนเต็ม 200 คะแนน แบ่งออกเป็นการคิดวิเคราะห์ 100 คะแนน ภาษาอังกฤษ 50 คะแนน และความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี 50 คะแนน ส่วนใหญ่ทุกคนที่อ่านหนังสือหรือผ่านการติวสอบมา หัวข้อที่ 3 ส่วนใหญ่จะไม่ตกนะครับ ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี 50 คะแนนเชื่อว่า 30 คะแนนเป็นอย่างต่ำนะถ้าอ่านหนังสือแล้วก็ เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นระเบียบที่ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกตรงตามที่อ่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน ธรรมาภิบาล การบริหารบ้านเมืองที่ดี จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ในหัวข้อนี้ แต่หัวข้อที่มีปัญหาภาษาอังกฤษแน่นอนครับ ภาษาอังกฤษเป็นความสามารถเฉพาะตัวส่วนบุคคล ถึงแม้ว่าจะมีการติว มีการ ฝึกฝนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า ภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษนะต้องใช้ความสามารถส่วนบุคคล ดังนั้นถ้าใครที่มีทักษะภาษาอังกฤษดีอยู่แล้ว ในการเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมมหาวิทยาลัยดีอยู่แล้วก็ย่อมได้เปรียบครับ นะเอกภาษาอังกฤษก็จะได้เปรียบ แต่ถ้าเป็นเอกอื่นๆที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย แน่นอนที่สุดครับเสียเปรียบแน่นอน นะตอนนี้ วิชานี้เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของความสามารถเฉพาะบุคคล แต่สามารถพัฒนาได้นะครับ ฝึกฝนได้ ส่วนวิชาความสามารถในการคิดประเด็นนี้น่าสนใจครับ เพราะมี 100 คะแนน ประกอบด้วยภาษาไทย โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะแบ่งประมาณ 33% นะครับ จะใกล้เคียงกัน ภาษาไทยจะมีอยู่ 33% ก็คือประมาณ 33 ข้อโดยประมาณครับ จะมี 100 ข้อ การคิดเชิงนามธรรม เชื่อมโยงข้อความรูปภาพ สรุปเหตุผลสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ 33% หรือ 33 ข้อโดยประมาณนะครับ แล้วก็วิชา การวิเคราะห์เชิงปริมาณหรือคณิตศาสตร์มีอยู่ 33 ข้อโดยประมาณ สาเหตุที่คนสอบตกเพราะว่าบริหารจัดการเวลากับข้อสอบไม่เป็นครับ แน่นอนที่สุดข้อสอบมีทั้งหมด 100 ข้อ ไม่มีทางเลยที่ทุกคนจะทำ 100 ข้อได้ครบหมด ดังนั้นจึงต้องมีเทคนิคและทักษะในการบริหารจัดการข้อสอบ หมายความว่า ข้อไหนที่มันยากเกินความสามารถเราควรหลีกเลี่ยงครับ เพราะว่าจะทำให้เสียเวลา จากสถิติการสอบปี 63 ที่ผ่านมานะครับ บางคนเหลือเวลาอีก 5 นาทีทำยังไม่ถึง 50 ข้อนะครับ จากคะแนนเต็ม 100 คะแนนหรือ 100 ข้อ ดังนั้นต้องบริหารให้ดีนะครับ อยากจะแนะนำนะอยากจะแนะนำว่า วิชาที่เราทำได้และเราควรทำก็คือภาษาไทยครับ เนื่องจากทุกคนอ่านภาษาไทยออก นะสื่อสารได้จับใจความสำคัญเป็นสรุปความเป็นนะตีความได้ ดังนั้นวิชาภาษาไทยทุกคนควรจะทำให้ครบทุกข้อคือควรจะทำก่อน นะครับ แล้วก็ลองไปฝึกฝนจากตัวอย่างแบบฝึกหัดต่างๆ ซึ่งของเราก็มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นการอ่านจับใจความสำคัญมากกว่า อ่านสรุปใจความสำคัญ หลักภาษาการใช้คำต่างๆ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการอ่านโจทย์สรุปใจความสำคัญ หลักภาษาเล็กๆน้อยๆเช่นข้อสอบปีที่ผ่านมาถามว่าคำสุภาพของผักบุ้งคืออะไรผักทอดยอดนะครับ คำสุภาพของกะปิคืออะไรเยื่อเคยแบบนี้ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการสรุปความมากกว่า นะนี่ก็ต้องลองไปฝึกฝนดู อีกหัวข้อหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะพอทำได้ ก็คือการเชื่อมโยงข้อความรูปภาพการให้เหตุผลเชิงอุปมาอุปไมยนะครับน่าจะได้ นะครับดังนั้น2หัวข้อนี้ จะเป็นหัวข้อที่ช่วยทำคะแนนได้เยอะดังนั้นต้องฝึกฝน นะครับ แต่หัวข้อที่จะทำให้ทุกคนเสียคะแนนหรือ ตกสูงก็คือคณิตศาสตร์ ถ้าใครที่มีทักษะด้านการคิดสูงก็อาจจะได้เปรียบนิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามคณิตศาสตร์1ข้อจะใช้เวลาในการคิด หลายนาทีนะครับ5นาทีหรือ10นาที ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงคณิตศาสตร์ข้อที่ยากๆนะครับควรจะเลือกข้อที่ง่ายๆเช่นอนุกรมนะอนุกรมง่ายๆนะมีเหมือนกัน นะครับหรือ ข้อที่คำนวณอายุนะครับคำนวณอายุพ่อแม่ลูกหรือคำนวณหัวสัตว์ขาสัตว์ นะครับ ความเร็วอย่างเนี้ย นะพวกนี้พอจะคิดได้แต่ถ้าเป็นสูตรชั้นสูงขึ้นไปนะควรหลีกเลี่ยงเลยครับ อ่านโจทย์เสร็จแล้วควรหลีกเลี่ยงข้ามเลยเพราะว่า ถ้าไปติดที่ข้อนั้นๆจะส่งผลทำให้ เสียเวลานะครับเสียเวลาในการคิดนานมากและจะทำให้ไม่สามารถทำข้อสอบข้ออื่นๆได้ ซึ่งในคอร์สติวของเรานั้นเราก็จะมีตัวอย่างข้อสอบและก็มีเทคนิคในการบริหารจัดการข้อสอบวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ที่ยากเกินไปเราจะไม่ติวเพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะในสถานการณ์จริงเราไม่มีโอกาสครับ เราไม่มีโอกาสได้ใช้สูตรที่ติวไปหรอกเนื่องจากเวลาไม่ทันแต่เราจะสอน ประเด็นที่ทุกคนมีโอกาสทำได้และสอนเรื่องของการบริหารจัดการข้อสอบนะครับดังนั้นก็ลองติดตามคลิปเรื่องของความสามารถทั่วไป นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปคือคนจะตกในภาคกใน2ประเด็นคือคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะครับ ประเด็นนี้ถ้าใครที่ อ่อนใน2ตัวนี้ก็อาจจะเสียเปรียบนิดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามฝึกฝนได้นะครับ การฝึกฝนของเรานั้นควรจะฝึกโดยใช้เวลาเป็นตัวตั้งเช่น วันหนึ่งเราอาจจะฝึก30นาทีเลือกข้อสอบ 5-10 ข้อนะครับ 50 ข้อแล้วก็ทำ30 นาทีได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วก็ตรวจข้อสอบ นะครับอันนี้คือประเด็นที่1เรื่องของภาคก200คะแนน ประเด็นภาคขอไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่สำหรับคนที่อ่านหนังสือแล้วก็ติว ส่วนใหญ่ก็ตรงนะครับภาคขอจะมี200คะแนนประกอบด้วย ความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอน75คะแนน ข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันเรื่องสังคมโลกนะโควิดเนี่ยน่าจะมาแน่นอนครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาแน่นอน จิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการให้คำปรึกษา การพัฒนาผู้เรียน หลักสูตร ศาสตร์การสอน เทคโนโลยีดิจิตัลในการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลวิจัย และก็การประกันคุณภาพ คือเวลาเราติวหรือเราอ่านเรื่องนี้ไปน่าจะไม่ตกครับ น่าจะได้ 40 ถึง 50 คะแนนขึ้นไป เพราะว่าเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือแล้วก็เนื้อหาที่ติวก็ค่อนข้างตรงนะครับ นะก็จะได้ส่วนนี้ไป วิชาเอกวิชาเอก 100 คะแนน ตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าแต่ละเอกนั้นมีความยากง่ายต่างกัน วิชาเอกบางวิชาเอกก็ง่ายเลย นะครับ บางวิชาเอกก็คือยากไปเลย ดังนั้นตัวนี้ต้อง รับผิดชอบตัวเองนะครับสำหรับ คนที่จะสอบวิชาเอกแต่ละอย่าง ส่วนกฎหมายครับ เวลาเราติวเราอ่านหนังสือเนี่ยเราจะเน้นไปที่กฎหมายกันเป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆลองดูคะแนนนิดเดียวนะครับ คะแนนแค่ 25 คะแนน มีกฎหมายทั้งหมด 8 ฉบับ แล้วก็มียุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ รวมแล้วมีอยู่ทั้งหมด 11 เรื่องนะครับ เวลาเรานับ ดู กฎหมาย 8 แนวทางการปฏิรูป 3 รวมแล้วเป็น 11 เรื่อง มีข้อสอบ 25 ข้อครับ แสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ข้อละเรื่องละ 2 ข้อ เห็นไหมครับ ดังนั้นเราอ่านหนังสือไปเยอะมาก อ่านกฎหมายไปเยอะมาก แต่พอเวลาไปทำข้อสอบจริงๆ มันออกนิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นคะแนนส่วนน้อยด้วย นะครับ อย่างไรก็ตามก็ควรจะอ่านนะครับ ดังนั้นในภาคขอ นะในภาคขอส่วนใหญ่ถ้าเราติวหรือเราอ่านก็ไม่ค่อยตกนะครับ ไม่ค่อยตกในเรื่องของ มาตรฐานการจัดการเรียนการสอนกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยจะไม่ตก ถ้าตกก็คือจะไปตกวิชาเอกครับ ก็คือจะตกวิชาเอก ส่วนภาคคอเวลาเราผ่านแล้วเขาก็จะให้ ไป สัมภาษณ์นะครับ สอบสัมภาษณ์แล้วก็ สอบในเรื่องของการเรียนการสอน ประเด็นสำคัญคือต้องผ่านภาคกกับขอก่อนนะครับ นี่คือการแนะนำหลักสูตร คร่าวๆหรือหลักสูตรเบื้องต้นของการสอบ แล้วก็เป็นการ แนะนำสำหรับคนที่จะเตรียมสอบว่าเราควรจะ ระมัดระวังเรื่องจุดไหนหรือเน้นจุดไหน ส่วนใหญ่ถ้าเรามาติวนะครับ พวก มาตรฐานความรู้เหล่านี้กฎหมายไม่ตก ส่วนใหญ่ไม่ตกนะครับ ตกก็คือตกวิชาเอก นะครับ อาจจะต้องไปเน้นวิชาเอกเพิ่มเติม แล้วก็จะมาตกที่คณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยการให้เหตุผลแล้วก็ข้าราชการที่ดีก็จะไม่ตกเหมือนกัน เพราะว่า เนื้อหาที่ติวก็จะค่อนข้างตรงครับ อย่างไรก็ตามข้อสอบปี 63 เป็นข้อสอบที่อยู่ในเกณฑ์ยากมาก จึงส่งผลทำให้คนส่วนใหญ่ตกผ่านแค่ 6% นะครับ ดังนั้นผ่าน 6% ถือว่ายากมาก นะแต่เชื่อว่าในปี 2564 คนผ่านน่าจะมากขึ้น อาจจะผ่านถึง 20-30% นะครับ นะดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้เหมาะสมสำหรับคนที่จะเตรียมสอบครูผู้ช่วย กรณีทั่วไป แล้วก็ทั้งสพฐกับอาชีวะจะใช้เกณฑ์เดียวกันนะครับ ในปี 64 ก็จะใช้เกณฑ์หลักเกณฑ์เดียวกันเลย ดังนั้นก็จะออกมาในแนวเดียวกันครับผม สำหรับคลิปนี้แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ติดตามดูคลิปหรือเนื้อหาแนวข้อสอบอื่นๆ ที่เป็นทั้งเนื้อหาที่เป็นทั้งข้อสอบ แล้วก็เป็นทั้งเทคนิคการบริหารจัดการข้อสอบด้วยนะครับผม